มันไต่คุดนู่นเลยฮ่าฮ่าฮ่า เอาซะแล้ว อ๋อที่หายเอาเฉยอ่ะ อ้อย เฮ้ยนี่แกสองปีผ่านไปอย่า อ๋อไซโคเจส อามือพัง เชี่ยว รวมล่าง อิฟุจดีไซโคอาร์เมอร์เจสเจียว อัดเป่าเอื้อ ไม่นะโอ้เอามิโนทอ เร่เร่เกิดใต้ เขาไซโคเจสมิโนทอ เฮ้ย เออเฮ้ยตัว จะ โกสเบล ชิงใส่ ปีศาจหัดครึ่งคนถึงครึ่งแมลง อย่างปีศาจจักรแตน หาแต่ได้ ตัดเที่ยงเฮ้เที่ยง ถือ เออสั้นด้วยหน่อย